เอ๊ะยังไง เกรท วรินทร บังเอิญเจอ แมท ช็อตนี้บอกรักกันผ่านสื่อซะด้วย ห่างหายกันไปนานกลับมาคราวนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าทั้งฟินทั้งจิ้น ดีต่อหัวใจแบบสุดๆ สำหรับโมเมนต์ร่วมเฟรมของคู่จิ้นในตำนาน แมท ภีรนีย์ คงไทย และเกรท วรินทร ปัณฑกาณฑ์ เมื่อล่าสุดบน อินสตาแกรม สตอรี่ ของฝ่ายชายได้มีการโพสต์ภาพถ่ายในตอนที่ตนเองได้เจอกับนางเอกรุ่นน้องโดยบังเอิญ ก่อนจะเอ่ยปากชวนกันใส่เซลฟี่กับโมเมนต์พิเศษเป็นที่ระลึกพร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวๆขำๆว่า อ้าวเจอนักเทนนิสเฉย ขณะที่ทางด้านแมท ภีรนีย์ หลังจากได้เห็นภาพดังกล่าวเจ้าตัวก็ไม่รอช้าที่จะทำการรีโพสต์ลงอินสตาแกรมของตัวเอง แถมยังยกระดับความฟินให้หัวใจยิ่งพองฟูขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการแซวหนุ่มเกรทแบบหวานจัดหนักกลับไปว่า นักเทนนิสรักบอกบอล งานนี้ทำเอาแฟนคลับทั้งแฟนละครที่คิดถึงโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่กรี๊ดกราดกันน่าดูเลยทีเดียว